งานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก จริงๆรู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นการมาเรียนทำ อิตาเลียนครับกาแฟครั้งแรกนะครับแล้วก็ เป็นประสบการณ์เขาเรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ก่อนที่เราจะได้ไปลงมือเรียนทำกาแฟจริงๆครับผม
แล้ววันนี้ได้อะไรไปบ้างกลับไปใช้ที่ร้าน
จริงๆก็เรียกได้ว่าได้พื้นฐาน เขาเรียกว่าได้ความรู้ดีกว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับกาแฟตั้งแต่เขาเรียกว่าประวัติความเป็นมาแล้วก็ กาแฟสไตล์อิตาเลียนครับเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นพื้นฐานแบบหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ทำเมนูอะไรที่มันแบบแปลกหมายถึงว่ามันยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นแบบพื้นฐานการทำกาแฟว่าแบบต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่แล้วกาแฟแต่ละอย่างในขั้นตอนการทำก็ไม่เหมือนกันส่วนผสมก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
โอเควันนี้ได้ทำเมนูอะไรบ้างคะได้ลองอะไรบ้าง
วันนี้ได้ลองทำสองเมนูครับก็เป็นอเมริกาโน่กับคาปูชิโน่ครับก็
ลองชิมแล้วไหม
ลองชิมลองชิมทั้งสองเมนูครับอย่างเมนูแรกเนี่ยคาปูชิโน่เนี่ย ก็ คือเขาเรียกว่าพี่บาริสต้าเขาก็ช่วยจับมือทำเลยอะนะครับก็ช่วยลองแนะนำว่าแบบเราควรจะต้อง ตวงแบบนี้นะต้องมีการชั่งน้ำหนักแล้วก็ต้องมีแบบโอ้ขั้นตอนที่แบบค่อนข้างพิถีพิถันเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าอาจจะต้องมีขั้นตอนที่มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนในการที่เราจะต้อง ตวงให้มันแบบได้ปริมาณที่พอดีแล้วก็ การใช้ ส่วนผสมที่มันแบบพอดีอะไรเงี้ยครับ
เราคิดว่ากาแฟวันนี้ที่เราลองชิมมันเป็นกาแฟของอิตาเลียนเนาะชิมแล้วแบบรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ครับ คืออย่างวันนี้ที่ได้ลองทำนะครับก็มีกาแฟอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับคือจริงๆเรา เมื่อกี้ที่ลองทำคือใช้แค่2แบบก็คือแบบ light แบบเบาๆเบาๆที่ทำเป็นเมนูคาปูชิโน่กับอีกเมนูที่เป็นแบบค่อนข้างที่จะ เข้มหน่อยเอาวันนั้นนะฟุกเอาไปทำเป็นแบบอเมริกาโน่ ถามว่าได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็ได้มันมีความมีกลิ่น มีรสชาติ ที่แบบกลมกล่อมอร่อยถามว่ามันแบบ ฟุกชอบมากเลยอย่างตัวคาปูชิโน่อย่างเงี้ยเราทานแล้วเราแบบผสมกับนมเรารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วมันกินง่ายดื่มง่ายอะไรเงี้ยครับส่วนตัว อเมริกาโน่เนี่ย ตัวที่เข้มที่สุดถามว่ามันพอทานจริงๆแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเข้มจนทานไม่ได้แต่พอเรา ลองชิมแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันรสชาติมันพอดีอ่ะมันมีความแบบเออมันอร่อยอะครับ
แล้วพูดถึงที่ร้านของฟุกหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มเปิดแล้วหรือยัง
ครับ ก็ตอนนี้ยังกำลังใกล้จะเปิดแล้วครับ เปิดวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมในส่วนของ เมนูกาแฟแล้วครับ ส่วนทางร้านอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่า เสร็จเกือบจะสมบูรณ์แล้วเหลือพวกเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เมนูขนมครับผม
วันนี้ได้เมนูใหม่ๆไปที่ร้านด้วยไหม
ก็เขาเรียกว่าได้พื้นฐานการชงกาแฟส่วน เมนูเดี๋ยวก็ต้องไปคิดเพิ่มอีกว่าเรา จะมีเมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับนอกจากกาแฟแล้วอาจจะต้องมีเมนูแบบพวกเป็นเครื่องดื่มน้ำหวานโซดาหรือพวกขนมเบเกอรี่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราอยากแนะนำอะไรที่ร้านเรากับเมนูอะไรที่เราอยากแนะนำบ้าง
จริงๆด้วยความที่ร้านเราเป็นคาเฟ่นะครับถ้าเมนูที่ฟุกอยากแนะนำก็คงเป็นกาแฟครับเพราะว่าอย่างที่เรามาเรียนวันนี้เนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการชงกาแฟเมล็ดกาแฟเราก็ได้มาลองเป็นแบบของ อิตาลีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ได้ความรู้แล้วเราอยากจะนำไป ใช้ที่ร้านคาเฟ่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
วันนี้เป็นวันเกิดด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างได้แบบวันนี้ทำงานวันเกิดด้วย
ก็ ดีครับรู้สึกว่า พอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะเพราะผ่านเที่ยงคืนมาทุกคนก็เริ่มแบบ happy birthday แล้วเราก็มีโอกาสได้เห็นแล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็มีโอกาสได้ไปทำบุญ มีโอกาสได้เปิดโซเชียลก็เห็นทุกคนแบบอวยพร ก็ขอบคุณทุกคนมากๆรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้เป็นวันที่แบบ happy มีความสุขมากๆครับ
เห็นได้ข่าวว่าวันนี้แฟนๆไปรอกันที่ร้านเยอะเลย
อ๋อครับวันนี้ที่ร้านก็ถือว่ายังไม่เปิดนะครับแต่ว่าก็ให้แฟนๆได้มีโอกาสไปจัดคาเฟ่ไปถ่ายรูปเป็นเขาเรียกว่าเปิดแบบเป็น pre กันแล้วกัน <laughs> ไปจัดคาเฟ่ถ่ายรูปเล่นกันที่ลานคาเฟ่กันก่อนอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวจะได้ไปเจอแฟนๆด้วย
ก็ตื่นเต้นครับก็จริงๆก็เพิ่งเจอกับทุกคนไปเมื่อวันที่28นะครับแต่ก็รู้สึกยังตื่นเต้นอีกเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพิเศษนะครับทุกคนก็พยายามทำ ไม่ว่าแบบเอาของขวัญมาให้หรือว่าแบบมารอเจอเราเพื่อที่จะอวยพรวันเกิดให้เราอะไรเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ
โอเคค่ะงั้นสุดท้ายฝากขอให้ฝากอะไรถึงแบรนด์แล้วก็แฟนๆนิดนึง
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์กาแฟของ ที่ฟุก
เซกาเฟโด
เซกาเฟโนเซเนติด้วยนะครับผมเพราะวันนี้ คือเป็น แบรนด์กาแฟ อิตาลีนะครับเรารู้สึกว่าลองมาทำแล้วลองมาชิมแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดีจริงๆอยากให้ทุกคน ได้ลองนะครับผมแล้วก็ยังไงฟุกก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากร้านThe Little White House Cafe ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ